สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่ม A วันนี้มานำเสนอโครงงานวิชา Vibration ครับ
ผมนาย Yanapat KHUNJAN รหัส 66105500034
ผมพชระสมบัติจรุชิต 6610550140 ครับ
ผมธีรพานนท์แสนชัย 6610551073 ครับ วัตถุประสงค์ของการทำการทดลองนี้ 1. เพื่อศึกษาวิเคราะห์ความถี่เสียงที่เกิดขึ้นโดยใช้แอปพลิเคชัน Firefox และวัดและแสดงผลข้อมูลเสียงผ่านการใช้วิธี Fast Fourier Transform เพื่อทำการแสดงสเปกตรัมของเสียง 2. เพื่อศึกษาและวิเคราะห์หลักการเปลี่ยนแปลงฟูเรียหรือ Fast Fourier Transform 3. เพื่อศึกษาทดลองคลื่นเสียงในหลาย ๆ รูปแบบที่ต่างกัน 4. เพื่อเปรียบเทียบค่าที่ได้จากการวัดความถี่เสียง 5. เพื่อศึกษาการใช้ซอฟต์แวร์ในการบันทึกสัญญาณเสียงและแปลข้อมูลความถี่ การใช้แอปพลิเคชัน Firefox ซึ่งเรากดเข้าแอปมานะครับ มันจะเป็นหน้านี้ แล้วเราจะใช้ตัวของฟังก์ชัน Audio Spectrum ซึ่งพอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเป็นหน้านี้ เราก็จะไปกดที่สามเหลี่ยมบนขวานะครับ เพื่อเป็นการวัดค่า ซึ่งพอเราทดลองแล้วเราก็ให้กดหยุด แล้วเราก็จะได้ค่าที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเราก็จะนำค่าตรงนี้ ไปวิเคราะห์กันต่อนะครับ ในการทดลองต่อไป
ครับก็ในส่วนของ part แรกนะครับ Calibration เราได้ใช้แอปพลิเคชัน ChatGPT นะครับในการกำหนดความถี่ทั้งหมด 4 ความถี่นะครับ ได้แก่ 440 660 860 แล้วก็ 1220 เฮิรตซ์นะครับ แล้วนำมาทดลองในรูปแบบต่างๆ ดังนี้นะครับ ในครั้งแรกเนี่ยเราจะใช้ความถี่เดียวนะครับ 440 เฮิรตซ์และเปิดลำโพงนะครับ ใส่เข้าไปในแอปพลิเคชัน Firefox นะครับ ในครั้งที่ 2 เราจะใช้เป็นความถี่ผสมครับ 440 บวก 660 เฮิรตซ์ครั้งที่ 3 ความถี่ผสม 440 บวก 610 บวก 880 เฮิรตซ์ครับ และครั้งที่ 4 ครับ ความถี่ผสม 440 บวก 660 บวก 880 แล้วก็บวก 1,220 เฮิรตซ์ครับ จากการทดลองโดยใช้ ChatGPT นะครับในการสร้างคลื่นความถี่ทั้งหมดเนี่ยพบว่ามีความสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ค่าความถี่เนี่ยจะสูงขึ้นนะครับ เมื่อเสียงแหลมขึ้น แต่ในส่วนของเสียงผสมนะครับ จะมีความหนากว่านะครับทำให้ซับซ้อนในการรับเสียงและความถี่มากกว่าครับ
การทดลอง part ที่ 2 นะครับ Measurement and Analysis ซึ่งจะเป็นการทดลองโดยการใช้กีตาร์ไฟฟ้า และเราจะใส่เอฟเฟกต์เสียงต่างๆ เข้าไปในกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะทำให้ได้เสียงที่หลากหลายและแตกต่างกัน ตามคลื่นความถี่ต่างๆ โดยวิธีการทดลองนะครับ 1. จะเป็นการเตรียมอุปกรณ์และสถานที่ให้พร้อมกับการทดลอง 2. ตั้งค่ากีตาร์ไฟฟ้าให้เหมาะกับเสียงที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็ 3. จะเริ่มทำการทดลองโดยการดีดกีตาร์ ซึ่งเราจะใช้ตัวฟังก์ชัน Audio Spectrum ในแอปพลิเคชัน Firefox ในการวัดค่าความถี่ครับ และเราก็จะนำค่าที่ได้นั้นไปเปรียบเทียบกับค่าความถี่ของโน้ตต่างๆครับ ซึ่งเราจะใช้เป็น 3 เสียงนะครับ โดยเสียงแรกจะใช้เป็นกีตาร์ไฟฟ้าเปล่าๆ โดยไม่มีเอฟเฟกต์ครับ 2. เราจะใช้เป็นการดีดกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์เสียงแตกเข้าไปครับ แล้วก็ 3 จะเป็นการดีดกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็เพิ่มเสียงคอรัสเข้าไปครับ ซึ่งจากการทดลองที่ได้นั้นจะทำให้เราเห็นว่าโน้ตเพลงแต่ละโน้ตนะครับ มีค่าความถี่ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีลักษณะและพฤติกรรมเฉพาะตัวของมันนะครับ ซึ่งเราสามารถนำค่าที่ได้จากการทดลองนี้ ไปหาค่าตัวโน้ตอื่นๆต่างๆได้ครับ แล้วก็เราสามารถหาเปลี่ยนแปลงโน้ตเพลงได้ขึ้นอยู่กับการสั่นและความถี่ของเสียงครับ
ครับสรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองพบว่าความถี่และเสียงเนี่ยมีความสัมพันธ์กันโดยตรง ซึ่งความถี่ของคลื่นเสียงเนี่ยจะมีผลต่อการรับรู้ของเสียง ในทางกลับกันเสียงก็มีผลต่อการรับรู้ของความถี่เหมือนกันครับ โดยเสียงที่มีความหนาหรือทุ้มอ่ะมักมีความถี่ต่ำส่วนเสียงที่แหลม เช่นสายกีตาร์สายล่าง จะมีความถี่ที่สูงครับเพราะมีเสียงแหลม ซึ่ง เมื่อนำสัญญาณเสียงเหล่านี้เนี่ยมาวิเคราะห์ในวิธี FFT หรือว่า Fast Fourier Transform นะครับ จะเห็นได้ว่าองค์ประกอบของความถี่ปรากฏอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในช่วงความถี่สูงครับ นอกจากนี้ยังพบว่าปัจจัยภายนอก เช่นห้องที่กว้าง หรือสภาพแวดล้อมนะครับ ก็มีผลต่อในการวัดความถี่ด้วยนะครับ เนื่องจากมีการรบกวนหรือเสียงรบกวนครับผม